สภาพเศรษฐกิจและสังคมปัจจุบันอาจจะทำให้หลายคนต้องทุ่มเททำงานอย่างหนัก และใช้เวลาเกือบทั้งหมดเพื่อการหารายได้ให้กับครอบครัว จนลืมเลือนไปว่าบางครั้ง รายได้ที่ได้มา อาจไม่คุ้มค่ากับเวลาแห่งความรัก ความอบอุ่นที่หายไป งานและรายได้อาจสำคัญ แต่ทุกๆ ครั้งที่มีโอกาส อย่าลืมแบ่งเวลาให้กับคนที่เรารักด้วย เพราะความรัก ความอบอุ่นในครอบครัว คือพื้นฐานและกำลังใจที่สำคัญของชีวิต และมีส่วนช่วยสร้างสังคมคุณภาพในอนาคต ที่เราสามารถกำหนดได้ด้วยตัวเราเอง
ทำดี ทำได้ ไม่ยาก
สนับสนุนรายการโดย กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม